สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลําเพลิน Official นะครับ
มากล้วยลิงลิงจิ๊ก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 
มีไว้ไปหาเบิ่งอัน
ครับผมน็อต
ตลาด
เสริมสวยจันเพญ
เป็นเดินมาแม่นเด้
แมน เดินกี่ดิน
ซุ่มหนึ่งหมุนมาทางพุ่นก็มีเห็นว่าตอนนั้น
หมุนมาหยัง
หมุนทางพุ่นมันมีซุ่มหนึ่งก็มาทางพุ่นอะไรเด้
มาได้อยู่มันหมุนมาแหม
อันนี้เป็นร้านอันนั้นแม่นติเนี่ยมุมเนี่ยร้าน
อะไร
ว่าไส้คือร้านค้าแค่คือ
อ๋อพี่คนละหม่อง
แม่นบ่
คนละหม่องพี่คนละหม่อง
เจ้ อันนั้นมันตลาดอหย่างอยู่มุมเหมือนกันน่ะ
ครับคนละหม่องครับหลังรถตัดนะครับ
เจ้ บ่
คนละหม่องครับพี่คนละหม่อง <laughs> อุบลคือกันอยู่ครับพี่
อ่านบ่โอ้
เดชอุดม
เอออันนี้อุดมบ่
ครับเดชครับเดชอะไรที่เจ้าขึ้นเดชครับ
เออ
ขางจะเป็นอันตลาดนัดครับผมของน้ำครับ
เออ เออ
เดชครับเดชครับเดช
แม่นบ่
เดชครับ
เอาเดี๋ยวอุดมเนาะอันนี้มาเล่นเนาะมันคือกันเลยเนี่ยคล้ายๆกันเลยมีอันนี้กันเลยเนี่ย
อันนี้วาลินครับอันนี้วาลิน แม่ครับแบบเดียวกันเลยครับเขาซ่องเลยครับแล้วก็เลี้ยวเขาไส้เลยครับ
เนี่ย เนี่ย เออเนี่ยแบบเนี้ย
ข้างหลังเป็นห่างฟังคุณเป็นครับ
เออโอ
นั่นนะครับอันเดชครับเดชครับเดชครับ หลังรถตัดเดชอุดมครับผมพี่
้ อืม
นี่ครับเดินนี่ครับผมเลือกเลยครับผมนี่เดินครับผม
อืม
บ้านเจริญศรี2ครับผมเดินนี้คือเดินจริงๆครับไม่มีอะไรคือพันไร่จริงๆ
โกคุณหมดแล้วครับเอาหายไปในสองครับ
หายไปไหนสอง
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
ขึ้นนี้ก็ได้ขึ้นนี้ก็ได้
อ๋ออ๋อ
อันนี้พี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
อ๋ออ๋อ
อยู่พี่อยู่พี่เดินพี่
อยู่ไส
เดินพี่
ผู้ใดอยู่
พี่แม่เดินพี่ไหม
อยู่หยัง
พี่แม่เขาอยู่เดินพี่ไหม
ขึ้นมาน่ะ
เออ
เอาเราไปกลับรถมาก็ได้
แต่ว่าซึ่งนี่คืออยู่นี่
จิตใช่คือไปจอดไกลเนาะเนาะอ๋อลาวันนี้ลาพ่อแม่นที่21พ่อแม่นดิ
21มานี่ อันนี้สปอร์ตอยู่นะ เขาจะรูปอยู่
ไม่มื้อนี้จะใช่ลามื้อนี้เห็นบ่
มัน21ไหม
ฮะ
เออบ่แม่นมันนี่10
นี่17วันสึกออกเลขออกอยู่ไหม ไม่ลอง เรา จะเปรมไปด้วยกัน พี่น้องโอ้ย300 เอเคอร์ครับพี่น้อง
กูเคยไป
เอาแมงนี่เอียงนี่มันปักเอียงนี่ร้านค้าปักอะไรไม่ติ
ร้านค้านี่ เหยียบเป็นว่าอะไรเนี่ย
เห็นเขาปักไว้
กูเพิ่นอยู่เดินพุ่น
หืม
อยู่หลังตลาดพุ่น นั่นว่าเขาได้เดินนี่สิแจมเลยแต่ว่าของน้ำบ่มี เดินน้ำมันสิใกล้กว่ากัน
สถานที่กว้างขวางมาก
ทั้งกว้างทั้งขวางครับ นี่แหละแต่สมัยหาปีที่แล้ว
เดินสูงเอาเดี๋ยวเดินหนีเดินหุ่น
เดินพุ่นเดินพุ่นเดินพุ่น
เขาที่ถามซุ้มนี่เลยตัว
เออนี่ดิเขาเขามาเขาไปแล้วนี่แสดงว่าเดินพุ่น นี่เขามาแล้วเขาไปพุ่นแสดงว่าเดินพุ่น นี่เขามาแล้ว
ค่อยจะไป
นี่ไงที่เตียนนี่ไงถามเขาดูสิ
ตามได้เป็นยังไง แบบผู้ดี
ผู้พันถามผู้พันเลยนะ
ทันแหละ
เอากดแม่กระจกจะลงเลยวะ ขออนุญาตครับลงเดินใดครับ ลงร้านไหนร้านนี้ร้านนู้น ร้านนี้ใช่ไหม
หันหน้าไปทางไหน
ข้างหน้าไปใช้ครับ โอเคอ่ะเขาเข้าไปอยู่พุ่นเหรอนะ อ๋อโอเคครับมีเงินหลายเนาะ ขอบคุณครับ
หันหน้าทางหุ่นปะ
ข้างหน้าเขาตลาด ข้างหลังเรียบร้อยเลย เทศบาลเจริญสุข
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วรถบัสครับ
เสื้อบ่ระบายไปคุณ
ฮะ
ระบายไปคุณ
ลงเดือนนี้นะครับ
เดือนนี้นะครับผม หมู่บ้านเจริญศรี
ลงเดือนนี้แต่หันหน้าไปพุ่นนะครับ
นะครับห้องน้ำครับผมห้องน้ำ1,000ไร่
หมู่บ้านเจริญศรี2
แล้วก็ข้างหลังนี่กับเพื่อนหากระถม
นี่ นี่คืออย่างเทศบาลเหรอ
ไอ้เทศบาลเจริญสุข
เออของน้ำเหมือนกัน
เราก็เอาหัวไปสุบต้นไม้ไปก่อน
แล้วก็อันน่ะ รังดินเพื่อนหากระถม
มีผมเลยนะฮะ
เพราะแต่ก่อนเป็นหนองน้ำมันไม่เป็นหนองมันเขาเออหมายว่ามันหนองไหมเคยว่าลาดมันลาดลงไหมไอ้อาซิด เออบ่แม่นมันคือจังหนองแต่บ่แม่นหนองไหม
บวกครับ
เออบวกครับบวกครับเพราะว่าตอนหาปีที่แล้ว
ว่าเป็นน้องกับเป็นสาวเป็นสาวกับเป็นบวกครับ
หาปีที่แล้วมาได้ผัวอยู่หมู่กองหินนี่ครับ จื้อได้เลยครับผม3 คนครับคืนเดียว
โอ้ยพี่น้องให้พี่น้องขี่รถช่วงครับ ที่300 เอเคอร์ครับ
เรา300
พวกนั้นโอ้ยมีรีสอร์ทเป็นหลังเป็นหลังพอดีนะครับนั่นเห็นป่ะ นั่น
ไปเลยแม่เจ้าเขาบอกไปเด้อแอร์ก็บ่มีปานนี้
ท่อนี่ มันโบกเป็นโบกเป็นโบกเลย
โอ้ยจะให้บอกครูอันได้เลยดิ คือสิคิดแต่ว่าเขาพูดถึงรีสอร์ทตรงไหนยังไงเนี่ย
ผมก็แนมหาอยู่นะเมื่อกี้
หัวสุกกกใหม่กกใหม่เดี๋ยววะ
นี่เนี่ยคงไม่
<laughs> นึกว่าโฮมมันรักนี่ไหม หัวสุกกกใหม่ กกเลยเนาะ
อ๋อ นี่แล้ว ซุ้มคนนี้เราเนี่ยเดี๋ยวกลับลงมากัน
ตกไหน เนี่ยเอาเลย
ว่าเดี๋ยวผูกปี
แมน
พี่น้องวันนี้เขาจะพาวนครับ
นี่ครับเอิญโบกครับ
บอก
นี่ครับโบก
วันนี้เราจะวนนะครับ โอ้ยพาไปหนองวนทั่ว
ไง ทั้งกว้างและขวางครับ
กว้างขวางมากสนามที่วันนี้โอ้สนามหญ้าอย่างดีนะครับกว้างขวางมากเลยครับพี่น้อง
ขวางมากเลยครับ
โอ้
ทั้งกว้าง
มาทั้ง3 จังหวัดก็ไม่เต็มนะครับเดินนี้นะครับ
โอ้ แต่ว่าทำงานสงกรานต์นะคือจังอยู่สีลมนั่นเต็มครับ ระวังโบกนะครับโบกข้างบนหลุมมันก็เป็นโบกหลุมครับ โอเคไป โอเค
เดี๋ยวเวทีคิดนี่เลยนะ
ว่าหนาชิดหลัง
ที่ไหนนะเดี๋ยวเพราะว่าพื้นที่มัน
ว่าหนาชิดหลัง ว่าหนาจะชิดหลัง อะไร
รถบัสนะรถบัสบังรถบัสจอดแนวนี้เลยนะ
ชิดหลังเพราะว่า
รถบัสมาหาแล้วครับพี่น้อง
รถบัสสิจอดแนวเฮ้านี้ดูนี่
รถบัสจอดถึงนะครับโอ้ โอ้ นะครับพี่น้องมากับมาหอดจอดถึงแล้วครับ
บอกว่าบ่ให้เหยียบโดนเพิ่นนะครับเพราะว่าคนละบ้าน คนละเขตครับนะ มันเป็นของเจริญสุขครับเจริญศรีอยู่ฝั่งนี้ครับ ครับอันนั้นเขตเจริญสุขครับเพิ่นบ่ให้ไปเหยียบได้คนละบ้าน บ้านเจริญศรีครับทางนั้นเจริญสุข
พี่น้องมาหอดแล้วครับ
อันนี้คือเรื่องจริง นี่คือเรื่องจริงแนะนำว่าด้านข้างเลย แม่เขาเลยเขาเลย เราจอดข้างหลังขึ้นเด้อเพราะว่าเดี๋ยว รถแบบมาลากคุณออกก่อน ตามนั้นครับพี่น้องตามนั้นเลย ตามเลยบอกแล้วบอก
มาแล้วครับมาแล้วขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ
อย่างน้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมแล้วกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้
บ๊ายบายจ้า
สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า